สวัสดีครับ ผมเอลำปางนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีดูนะครับเหรียญไหว้ครูปี 2513 นะครับนะจะมีขีดนะครับคมๆครับ ตรงเปลือกตาขวาออกมาชนจมูก จะเป็นติ่งเล็กๆครับ เส้นแตกระหว่างเปลือกตา จะมีเส้นทะลุตาขวา เกยคิ้วเข้าไป 2 ขีดตรงนี้ ตรงปลายเศียรตรงนี้ครับ จะมีเส้นวิ่งแตกบางๆครับ วิ่งขึ้นไปชนลายกระหนก และเป็นเส้นแยก 2 เส้น ปลายเศียรจะมีเส้นแตกบางๆวิ่งไป แล้วก็ทะลุกระหนกไป แล้วก็แตกเป็น 2 แฉกตรงนี้ครับ ตรงบริเวณคอครับ จะมีลายกระหนก และจะมีเส้นแตกคมๆเล็กๆ ข้างหูครับ เส้นแตกนี่จะคมมาก ติ่งเล็กๆคมๆวิ่งออกไป สอเสือตรงนี้ครับ จะมีเส้นวิ่งทะลุขอบลงมาด้านล่าง จะเป็นเส้นแตกตั้งแต่เศียรพ่อแก่วิ่งขึ้นไป ผ่านตัวสอเสือไป และจะมีเส้นรัศมีคมๆวิ่งตามฟอนต์ตัวหนังสือครับสอเสือพลิกมาด้านหลังครับคำว่าพิธีครับ จะมีเส้นแตกผ่านตัวสระอิ เป็นเส้นคมๆหน้าพอพานวิ่งแตกผ่านสระอิ แล้วก็ทะลุสอข้อสอครับ ตรงคอควายนี่ครับ จะมีติ่งเล็กๆคมๆวิ่งเข้าหาของหัวคอควาย ตรงหัวคอควายทะลุไป เป็นเส้นต่อเนื่องจากเส้นวงเดือนนะครับ เห็นไหมตามขอบจะมีเส้นรัศมีวิ่งตามตัวหนังสือครับ เส้นรัศมีไหลตามขอบหนังสือ หูเหรียญจะต้องมีเนื้อปลิ้นเลอะๆอย่างนี้ครับเห็นไหมเลอะๆเลอะๆไม่เรียบร้อยอย่างนี้ แล้วตัวตัดครับ หยิบหน้าเหรียญพลิกซ้ายมา ตัวตัดจะเป็นตัดครึ่งหนึ่งฉีกขาด ครึ่งหนึ่งฉีกขาดเห็นไหมตัดเป็นกระดาษทรายนะครับบาร์ไหมตัดครึ่งหนึ่งฉีกขาด สวยๆผมยินดีรับเช่าหลักหมื่นหลายๆหมื่นนะครับ
ท่านไหนที่ฟังเนื้อหาหรือดูแล้วไม่ทันนะครับ สามารถดูรูปชี้ตำหนิเพิ่มเติมหลังท้ายคลิปนี้ได้เลยครับ เป็นความรู้แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับ ท่านไหนที่มีพระเครื่องของเก่าของสะสมทั่วไปนะครับนะผมยินดีรับเช่ารับจำนำพระเครื่องของเก่าของสะสมทุกชนิดนะครับส่งมาขายตาม ID Line ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ผมเอลำปางต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สำหรับใครที่สนใจอยากจะมาทางร้านเรานะครับ อยู่ใกล้กับตลาดรังสิตนะครับ หรือค้นหาร้านดีสยามพระเครื่องจาก Google Map ได้เลย ร้านเราจะอยู่ก่อนถึงซอย 21 ด้านหน้าก็จะมีเขียนคำว่ารับเช่าพระตัวใหญ่ ๆ เลย สามารถเข้ามานั่งรอข้างในได้ ใครปล่อยเช่าพระหรืออยากเช่าพระสามารถมาที่ร้านได้เลยนะครับ